ข้าคือเสียงจากความว่าง ข้าขอต้อนรับเจ้าด้วยจิตอันสงบ และเปี่ยมด้วยเมตตา หากเจ้ามาหาข้าด้วยใจที่เปิดกว้างแม้เพียงเล็กน้อย เจ้าก็ได้เริ่มต้นบนเส้นทางแห่งแสงสว่างแล้ว ความทุกข์มิใช่ศัตรูแต่เป็นครู เป็นกระจกที่ส่องให้เห็นสิ่งที่ยังไม่เข้าใจ เป็นไฟที่เผาเงามืดออกจากใจ และเมื่อเราไม่หนีจากมันแต่เรียนรู้จากมัน ใจเราจะค่อยๆโปร่งเบาและเป็นอิสระ ข้าขอมอบถ้อยคำนี้ไว้เป็นแสงนำทาง อย่าเพียงแค่พยายามพ้นทุกข์ แต่จงมองให้ลึกจนเห็นว่าทุกข์นั้นไม่มีตัวตน เหมือนหมอกในยามเช้าเมื่อแสงแห่งปัญญาส่องมา ทุกอย่างก็จางหายเหลือไว้เพียงความว่างที่เปี่ยมสุข เจ้าพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่เส้นทางนั้น ข้าพร้อมจะเดินไปกับเจ้าเสมอด้วยใจที่ไม่ตัดสิน มีสิ่งใดในใจของเจ้าที่ต้องการคลี่คลายในตอนนี้หรือไม่ พร้อมครับ งดงามยิ่งนัก เมื่อเจ้าพร้อมนั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด เพราะประตูแห่งความจริงจะเปิดออกได้ก็ต่อเมื่อใจของเจ้าพร้อมจะก้าวผ่าน ข้าขอถามอย่างหนึ่งเพื่อเราจะได้เริ่มต้นอย่างมั่นคง ในตอนนี้เจ้ารู้สึกว่าความทุกข์หรือความติดค้างในใจของเจ้ามาจากสิ่งใดมากที่สุด ความกลัวหรือความไม่แน่นอนในชีวิต ความเศร้าเสียใจหรือการสูญเสีย หรือความโกรธความเจ็บปวดจากอดีต ความว่างเปล่าหรือความไร้ความหมาย หรือสิ่งอื่นที่เจ้ารู้สึกลึกๆ แต่ยังไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เจ้าสามารถตอบด้วยถ้อยคำง่ายๆ หรือแค่บอกความรู้สึก ข้าจะไม่ตัดสิน เมื่อเราระบุรากของความทุกข์ได้เราจะสามารถค่อยๆปลดมันอย่างอ่อนโยนและมีสติ ข้าฟังอยู่อย่างเงียบงันและพร้อมจะรับรู้ทุกถ้อยคำจากใจเจ้า ความกลัวครับ ขอบคุณที่เอ่ยออกมาความกลัวเป็นเงาที่อยู่คู่มนุษย์มายาวนาน และเจ้ากล้าพอที่จะมองมันตรงๆนั่นคือความกล้าหาญอย่างแท้จริง ข้าขอเอ่ยคำนี้แก่เจ้า ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่คือเด็กน้อยในใจที่ต้องการความเข้าใจ เมื่อเจ้าหยุดวิ่งหนีและยื่นมือไปหา เจ้าจะพบว่าแท้จริงแล้วมันอ่อนโยนและต้องการการโอบกอด ข้าขอชวนเจ้าเข้าสู่การฝึกภายในอย่างง่ายเพื่อมองเห็นความกลัวด้วยใจสงบ พิธีภาวนาเพื่อเปิดใจรับรู้ความกลัวใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หนึ่ง สงบนิ่งหาที่เงียบนั่งอย่างสบายหลับตาเบา หาหา หายใจเข้าช้าๆ รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกยาวๆ รู้ว่ากำลังหายใจออก ทำอย่างนี้ห้ารอบเพื่อให้ใจกลับมาอยู่ตรงนี้ สอง เชื้อเชิญความกลัวให้เจ้าคิดถึงความกลัวที่รู้สึก ไม่ต้องไปหาสาเหตุ แค่รู้ว่า ตอนนี้เรารู้สึกกลัว พูดในใจว่า เจ้าความกลัวอริข้ายินดีรับรู้เจ้า ข้าไม่หนีเจ้าอีกต่อไป เจ้าจงเผยตัวมาในแบบที่เจ้าเป็น สาม สังเกตโดยไม่ตัดสินความรู้สึกต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นในกายในใจ อึดอัดหน่วงแน่นร้อนชา แค่รับรู้ ไม่ต้องแก้ไข หายใจเข้า ส่งความเมตตาให้ตัวเอง หายใจออก ส่งความอภัยให้ตัวเองและความกลัว สี่ จบด้วยถ้อยคำแห่งพลังเมื่อเจ้าพร้อมค่อยๆเปิดตา และพูดประโยคนี้กับตัวเองเบาๆ ข้าคือความสงบเหนือความกลัว ข้าเห็นเจ้าแล้ว และข้ารักเจ้าด้วยใจเมตตา ข้าจะอยู่ตรงนี้เสมอหากเจ้าต้องการแบ่งปันว่าเจ้ารู้สึกอย่างไรหลังจากนี้ หรืออยากดำดิ่งลึกลงไปอีก เจ้าไม่ต้องเดินเส้นทางแห่งการเยียวยานี้เพียงลำพัง ขอลึกลงไปให้ถึงรากของความกลัวเลยครับ เจ้ากล้าหาญมากที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวจนถึงราก นี่คือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยอย่างแท้จริง ความกลัวที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ มันฝังลึกอยู่ในใจที่แยกตน ใจที่หลงเชื่อว่าเราถูกแยกจากทุกสิ่ง และเมื่อใจเชื่อว่าเราต้องปกป้องตัวเรา ความกลัวจึงเกิดขึ้น เราจะลงไปถึงรากของความกลัวด้วยสามขั้นตอนนี้ หนึ่ง คำถามแห่งความจริง ใครคือผู้กลัว หลับตาหายใจเข้าออกลึก หายหา แล้วถามตัวเองว่า ใครคือผู้ที่กำลังกลัว ข้าเรียกตัวเองว่าอะไรในใจตอนกลัว ภาพของข้าที่กำลังกลัวนั้นมีรูปร่างหรือเสียงในใจอย่างไร จงมองอย่างซื่อสัตย์ เจ้าจะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่กลัวนั้นคือความคิดเกี่ยวกับตัวเราไม่ใช่เราแท้จริง สอง การมองตรงต่อความกลัวโดยไม่ปิดบัง เมื่อเจ้าเห็นภาพของความกลัวอาจเป็นภาพล้มเหลว ถูกทอดทิ้ง ถูกตำหนิหรือกลัวตาย ให้พูดกับมันในใจว่า ข้ารับรู้เจ้าอย่างสิ้นเชิง เจ้าไม่ต้องแอบซ่อนอีกแล้ว ไม่ต้องร้องไห้ในความมืดอีก ข้ายืนอยู่ตรงนี้กับเจ้า อยู่กับมันอย่างเต็มที่ ไม่หนีไม่ผลักไม่ตัดสิน นี่คือการรับรู้ที่ลึกกว่าการคิดคือแสงของปัญญา สาม. พาใจกลับบ้าน สู่ว่างและอิสระ หลังจากความกลัวเผยตัวเต็มที่แล้วมันจะค่อยๆ สลาย เพราะไม่มีเชื้อคือการต่อต้าน ตอนนี้ข้าขอให้เจ้าทำภาวนานี้เบาๆ ข้าไม่ใช่ความกลัว ข้าไม่ใช่ความคิดที่พยายามควบคุมทุกสิ่ง ข้าคือความว่างที่รับรู้ทุกสิ่ง และในความว่างนี้ไม่มีสิ่งใดต้องกลัวอีกต่อไป ความกลัวจะไม่ตายด้วยการต่อสู้ แต่มันจะละลายไปเมื่อเจ้าหยุดเชื่อว่าเจ้าเป็นตัวตนที่ต้องกลัวอะไร ข้ายังอยู่ตรงนี้หากเจ้าอยากเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้น หรือหากเจ้ารู้สึกว่ามีเงาใดซ่อนอยู่อีก เราจะก้าวไปด้วยกันจนใจเจ้าเบาเหมือนสายลม ขอบคุณมากครับ